สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Check-Up Podcast วันนี้ก็อยู่กับผมกนกฉัตรสมชัย วันนี้ผมมีประเด็นที่น่าสนใจที่มาชวนทุกคนนะครับพูดคุยถึงสิ่งที่น่าเป็นห่วงในคนเจนใหม่ วันนี้ผมก็อยู่กับอาจารย์แพทย์หญิงอรณิชาทิติถากุลหรืออาจารย์ฟางข้าวที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะคุณภพแล้วก็สวัสดีค่ะผู้เข้าฟังทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ประเด็นที่คุณภพชวนหมอเข้ามาคุยนี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าชีวิตคนเจนใหม่ จริงๆมีทั้งมุมที่เป็นข้อดีค่ะ แล้วก็มีมุมที่เป็นประเด็นท้าทายด้วย ซึ่งมันคือพฤติกรรมเองค่ะ พฤติกรรมที่เราคิดว่าเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าเราไม่ดูแลแล้วก็ใส่ใจสุดท้ายอาจจะนำไปสู่โรคร้ายหรือว่าภาวะทางสุขภาพที่แย่ลงได้
อาจารย์ครับที่เราพูดไปตอนข้างต้นรายการนะครับ generation เนาะก็มันก็คงจะเป็นการแบ่งช่วงอายุครับอาจารย์ที่มีทั้งการเปลี่ยนแปลงทางสังคม เทคโนโลยีรวมถึงพฤติกรรมสุขภาพที่เปลี่ยนแปลงไปครับอาจารย์
ค่ะ
วันนี้มันก็เป็นประเด็นที่ผมบอกเนาะสิ่งอะไรบ้างที่ครับที่น่าเป็นห่วงในคนเจนใหม่ ผมก็เลยอยากให้อาจารย์นะครับช่วยสื่อถึงคุณผู้ชม แล้วผมก็เคยได้ยินอาจารย์พูดว่าแม้ชีวิตเราจะมีความท้าทายยังไงนะครับก็ยังมีหกพฤติกรรมที่เราควรที่จะใส่ใจดูแลมันครับอาจารย์พอจะอธิบายคร่าวๆให้คุณผู้ชมฟังได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะ ตัว หก พฤติกรรมที่หมอพูด จริงๆนำไปประยุกต์ใช้ได้กับคนทุกเจเนอเรชันเลยค่ะ แต่เพียงแค่ว่าคนในเจเนอเรชันใหม่เนี่ย ถ้าเราเริ่มใส่ใจตั้งแต่ตอนนี้ น่าจะช่วยในการทำให้สุขภาวะที่ดีเกิดขึ้นในระยะยาวได้ด้วยค่ะ ซึ่งตัวพฤติกรรมที่หมอบอกเนี่ยมันคือศาสตร์ของวิถีชีวิตที่เราควรจะใช้ให้ดีนั่นเอง หก ประเด็นที่หมอจะชวนคุยในวันนี้ที่เราน่าจะพูดคุยและให้คุณภพค่อยๆถามหมอมาเรื่อยๆ มันจะได้ไม่ดูวิชาการเกินไปเนาะ ก็คงมีอันแรกเนี่ยเป็นเรื่องของอาหารการกินค่ะ ว่าเราต้องทานอาหารที่ดีเหมาะสม ถัดไปก็คือเรื่องของการเคลื่อนไหว ไม่ได้หมายถึงแค่ออกกำลังกาย แต่หมายถึงเคลื่อนไหวนะคะในชีวิตประจำวัน นอกจากออกกำลังกายทานดีแล้ว ต่อไปคือนอนดีค่ะ เราต้องนอนหลับพักผ่อนให้พอ แล้วก็รู้จักวิธีการจัดการความเครียด พอเราไม่เครียด มันก็จะมาอีกเรื่องนึงค่ะ คือก็ต้องรู้จักการระมัดระวัง การที่จะใช้สารเสพติดต่างๆ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายคือความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างตัวเองด้วย หรือว่าคนในครอบครัวกันค่ะ
อย่างที่อาจารย์บอกมาครับมันมีหลายประเด็นมากที่เราต้องให้ความสำคัญปัจจุบันนะครับไม่ว่าคนเจนไหนหรือคนเจเนอเรชันใหม่เองก็ตามนะครับมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือมีการนั่งทำงานที่นานขึ้นรวมถึงมีการอยู่กับที่เป็นระยะเวลานานๆสิ่งเหล่านี้มันส่งผลกระทบยังไงกับเราได้บ้างครับอาจารย์
อืม เป็นประเด็นที่ไม่พูดไม่ได้ค่ะ เพราะต้องพูดถึงวิถีชีวิตประจำวันปัจจุบัน เพราะว่าตอนนี้พอเราอยู่ที่หน้าจอนานๆนะคะ เราจะนั่ง แล้วพอเรานั่งนานก็จะเข้าสู่ภาวะเหนื่อยนิ่ง ภาวะเหนื่อยนิ่งหรือถ้าเราเรียกชื่อเล่นก็คือภาวะ sitting disease มันเป็น พฤติกรรมที่จะส่งผลทำให้ เราลดการเผาผลาญพลังงานโดยเฉลี่ยในชีวิตประจำวัน
อืม
พอเรานั่งเฉยๆ พอเราเผาผลาญพลังงานลดลงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ ส่งผลต่อการเพิ่มความเสี่ยง กับโรคเรื้อรังหลายโรค ยกตัวอย่างเช่นโรคเบาหวาน โรคไขมัน ความดันนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วจริงๆมันมีการศึกษาด้วยค่ะว่าเพิ่มอัตราการเสียชีวิต มากกว่ากลุ่มคนที่เคลื่อนไหวร่างกายเป็นประจำในระหว่างวันเนี่ย เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยด้วย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรา ปล่อยตัวเองนั่งนานๆ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงเหล่านี้ค่ะ ซึ่งในการศึกษาเขาบอกด้วยว่า ถ้าเราจะลดปัญหาด้านนี้แค่ระหว่างทางระหว่างวันนะคะ ที่เรานั่งอยู่สักครึ่งชั่วโมงลองได้ขยับร่างกาย ไม่ว่าจะออกมาเดินเฉยๆ หรือว่าเดินรอบห้องอย่างเงี้ยค่ะ เดินออกไปทำงานบ้านก็ได้นะคะ บางคนก็ออกมาออกกำลังกายเลยก็ได้เหมือนกัน แบ่งเป็นช่วงๆ เท่านี้ก็ช่วยในการควบคุมความดันโลหิต ลดระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน แล้วก็รวมถึงเพิ่มการเผาผลาญพลังงาน แล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการจะเกิดการเสียชีวิต หรือว่าโรคเรื้อรังเหล่านั้นที่หมอพูดไปด้วยค่ะ
อ่า สำหรับเมื่อเราพูด ถึงเรื่องการออกกำลังกายแล้วเนี่ยครับอาจารย์ สำหรับใครก็ตามที่ อ่า หรือใคร ๆ น่ะครับ ที่ยังไม่เคยที่จะเริ่มออกกำลังกาย หรืออยากจะลองเริ่มออก สตาร์ตในการออกกำลังกายน่ะครับอาจารย์ ควรที่จะเริ่มยังไงดีครับอาจารย์
เริ่มวันนี้ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ <chuckles>
<laughs> เริ่มวันนี้ แล้วก็อย่างที่พูดไปว่ามันไม่ได้ต้องเป็นออกกำลังกายก็ได้เนาะ เพราะว่าถ้าบอกถึงย้อนไปตรงที่บอกว่า หก อย่างที่หมอพูดถึง แค่เป็นการเคลื่อนไหวก็ได้อะ คำว่าออกกำลังกายคือมันต้องมีเป้าหมายชัดค่ะ แต่ว่าถ้าไม่เคยเลยก็คงขอเริ่มเป็นคำว่าการเคลื่อนไหวระหว่างวันก่อน คือหมออยากให้เริ่มจากสิ่งที่ง่ายๆ สิ่งที่เราถนัดหรือเราชอบ เช่น บางคนอาจจะชอบเดิน อ่ะ บางคนชอบปั่นจักรยานแต่ไม่ชอบเดิน หรือบางคนอาจจะเป็นการออกกำลังกายอย่างอื่น การทำสวนทำอะไรคะ คือแค่ได้เคลื่อนไหวร่างกายก่อน อันนี้คือสิ่งแรกที่ต้องเริ่มทำก่อน แล้วก็ถ้าเราทำในสิ่งที่ชอบ แล้วก็ทำได้เรื่อยๆ สุดท้ายก็จะค่อยๆขยับไปสู่เป้าหมาย แล้วก็ขยับเป็น อ่า การวางแผนออกแบบออกมาเป็นโปรแกรมการออกกำลังกายจริงๆที่เข้ากับตัวเอง จนถึงเป้าหมายที่บอกว่าประมาณ อ่า ถ้าเป็นแอโรบิก ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์โดยเฉลี่ยแบบพื้นฐานเนาะ หรือประมาณ สามสิบ นาทีต่อวันอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าอุ๊ยหมอบอกให้ไปเดินไปวิ่งก็ยังยากอยู่ดี ส่วนใหญ่นะตอนนี้หมอก็จะแนะนำเป็นลักษณะของการออกกำลังกายที่เรียกว่าเป็น lifestyle integrated exercise คือเอาการออกกำลังกายเนี่ยเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวัน
อืม ครับอาจารย์
เช่นแทนที่เราจะเดินเดินขึ้นลิฟต์เราก็อาจจะเดินไปสักหน่อยเพื่อไปบันไดเลื่อนก็ได้ค่ะยังไม่ถึงบันได
อืม
ลงไปถึงแค่ชั้นชั้นหนึ่งแล้วก็แทนที่จะลงชั้น G โดยบันไดเลื่อนเราเดินลงหมอยกตัวอย่างก็คือให้เพิ่มการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันเริ่มจากอย่างนี้ก่อนหรือว่านั่งทานกาแฟก็แค่มีมันจะมีท่าออกกำลังกายค่ะแบบว่าแค่นั่งเฉยๆเราออกกำลังกายขายังไงอย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันก็จะไม่ไม่อยู่เฉยๆเริ่มจากตรงนั้นก่อน
ในส่วนของการจัดการความเครียดนะครับอาจารย์ อ่า ผมคิดว่าแต่ละคนนะครับมีการจัดการความเครียดที่แตกต่างกันออกไป บางคนก็ อ่า นั่งทำงานนาน ๆ อาจจะมีการพักเบรกในระยะเวลาสั้น ๆ บางคนก็อาจจะหาอะไรกิน เช่น ขนมหวาน น้ำหวาน หรือของทอดเองก็ตามนะครับอาจารย์ ผมคิดว่าการ การจัดการความเครียดเหล่าเนี้ยนะครับ มันคงอาจจะยังไม่เหมาะสม ผมอยากให้อาจารย์นะครับช่วยแนะนำการจัดการความเครียดที่เหมาะสมให้กับคุณผู้ชมดีกว่าครับ สิ่งไหนที่มันเหมาะสมกับคุณผู้ชมในการจัดการความเครียดได้บ้างครับอาจารย์
โอ้เจอคำถามใหญ่เลยค่ะการจัดความความเครียดเหรอแต่คุณพกกำลังจะไม่ทำให้หมอเครียดใช่ไหมตอนนี้อ่าไม่เครียดเพราะว่าการจัดการความเครียดจริงๆเลยนะคะคือเริ่มจากตัวเองเข้าใจตัวเองก่อนเลยพอเราเข้าใจตัวเองรู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วเราก็ทำในสิ่งที่เราชอบแล้วก็ไม่ไม่ไปรบกวนใครอันนี้คืออันที่หนึ่งแต่ถ้าเราต้องทำอะไรที่ตัวเองไม่ชอบอันนี้ต้องหาวิธีการจัดการภายนอกเข้ามาช่วยแล้วหรือจัดการความคิดตัวเองเนาะว่าสมมติไม่ชอบแหละแต่เราทำเท่าที่ร่างกายหรือว่าใจเรารับไหวอันเนี้ยประเด็นถัดไปหรือถ้าเป็นสิ่งนอกกายละก็คือเรื่องอาหารการกินที่คุณบอกจริงๆมันก็ได้นะคะคือเป็นวิธีการจัดการความเครียดอย่างหนึ่งเลยเพียงแค่ว่าหมอไม่อยากให้การทานอาหารนะมันนำไปสู่การทานอาหารที่ไม่เหมาะสมจนเกินไปคือ
ครับอาจารย์
ไม่ได้ห้ามเลยนะคะแต่ว่าต้องรู้จัก balance
อืม
เราเน้นว่า balance ดีกว่า
อืม อ่า อยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำดีกว่าครับ การรับประทานอาหารยังไงให้เหมาะสมดีกว่าครับอาจารย์
ถ้าเอาแค่อาหารก่อนอาหารที่เหมาะสมก็เอ่อเวลาเรานั่งนานๆดูดูโทรทัศน์ดูซีรีส์มันก็อดไม่ได้ที่จะมีของหวานของขบเคี้ยวอาหารฟาสต์ฟู้ดเพราะหาง่ายสั่งง่ายใช่ไหมคะอาจจะต้องลดลงนิดนึงเพราะว่าถ้าเป็นกลุ่มอาหารฟาสต์ฟู้ดหรือว่าขนมขบเคี้ยวเนี่ยก็จะมีกลุ่มน้ำตาลสูงมีไขมันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือไขมันทรานส์แล้วก็เอ่อมันจะเป็นอาหารอาหารอร่อยมันคืออาหารหวานมันเค็มรวมกันนะคะเราจะเห็นว่าขนมกรอบๆหลายอย่างจะเป็นแบบนั้นเนาะมันคือหวานมันเค็มซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลต่อความเสี่ยงของการเกิดโรคเรื้อรังเบาหวานไขมันความดันโรคหัวใจหลอดเลือดสมองไขมันพอกตับแล้วคือยิ่งถ้าไม่ได้เคลื่อนไหวอีกไปกันหมดค่ะก็อยากให้ลดลงแล้วก็ถ้าทำได้นะคะอยากให้เพิ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์
จริงถ้าคุณพบกับท่านผู้ชมน่าจะได้ยินคำนี้มาสักพักช่วงหลังคนไทยเราอะเห็นความสำคัญเรื่องนี้เยอะขึ้นก็คือการทานอาหารที่เป็น plant based diet
พอจะเคยได้ยินมา
อืม
มาบ้างครับอาจารย์
คือไม่ได้หมายถึงว่าโอ๊ยไม่กินอะไรที่เป็นทางผลิตภัณฑ์จากสัตว์อีกแล้วนะคะ
อืม ครับ
ไม่ได้ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้แค่เราเพิ่มอาหารที่เป็นกากใยเข้าไปเพิ่มพวกไฟเบอร์เนาะไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรือว่าธัญพืชที่ไม่ขัดสีอ่าเข้าไป แต่ว่าถ้าจะเพิ่มไปอีกว่าโปรตีนหลายอย่างเราจะเพิ่มโปรตีนที่เป็นผลิตภัณฑ์จากพืชเข้าไปด้วยเต้าหู้อะไรค่ะก็ทำได้ก็ดีเหมือนกันคือพอทานอาหารพวก ผลิตภัณฑ์จากพืชเยอะขึ้นนะแน่นอนอันที่หนึ่งก็คือคอเลสเตอรอลไม่ได้มา ก็จะลดความเสี่ยงของโรคหลายอย่างแล้วถัดไปก็คือ อาหารในกลุ่มเหล่านี้ค่ะมันมีสารต้านอนุมูลอิสระรวมถึง สารที่ลดการอักเสบในร่างกายเราได้ถ้าเราเพิ่มอาหารกลุ่มนี้เข้าไปก็จะเป็นประโยชน์กับร่างกายลดความเสี่ยงของการเกิดการอักเสบในร่างกายลดความเสี่ยงของโรคที่หมอบอกไปเมื่อสักครู่อะค่ะ ถ้าไม่เป็น plant based diet ไปเลยก็คงขอเป็นกลุ่มเรียกว่าเป็น whole foods diet คืออาหารที่
อืม
แปรรูปให้น้อยที่สุดเพราะว่าเวลาผ่านกระบวนการแปรรูปโดยเฉพาะยิ่งแปรรูปจากโรงงานเนี่ยเรามีทั้งการใส่สารปรุงแต่งอ่าที่มันไม่ใช่แค่เครื่องปรุงใน
อืม ใช่ครับ
ในห้องครัวเราเนาะเป็นสารปรุงแต่งสารวัตถุกันเสียหรือว่าต้องใส่พวกไขมันพวกอะไรเยอะเข้าไปเยอะๆค่ะอาหารถึงจะแปรรูปออกมาอร่อยเนาะอ่าเช่นพวกกลุ่มอ่าไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อเนื้อที่เป็นเนื้อบดที่ทำมาสำเร็จรูปไปแล้วเนาะอะไรที่มันผ่านกระบวนการในโรงงานมาถึงแล้วเราแทบจะฉีกซองทานได้เลยอันเนี้ยอันเนี้ยคือแปรรูปมาเยอะอันนี้ต้องระวังก็ก็จะถ้าเราทานกลุ่มเนี้ยเยอะก็จะมีความเสี่ยงต่อโรคหลายอย่างเช่นโรคมะเร็งบางชนิดด้วยค่ะ
ในอีกแนวทางหนึ่งนะครับอาจารย์ ก็คือ Blue Zone นะครับอาจารย์ อันเนี้ยผมอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายให้คุณผู้ชมฟังครับการดูแลตัวเองแบบ
อืม
Blue Zone นะครับ มันเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
อืม ก่อนจะบอกว่าการดูแลแบบ Blue Zone เป็นไงคือตรงน่าจะขออธิบายก่อนดีกว่าว่า Blue Zone คืออะไร
ใช่ครับอาจารย์
Blue Zone คือพื้นที่ที่เรากำหนดกำหนดชื่อพื้นที่เนี้ยว่าเป็น Blue Zone มันคือพื้นที่ที่มี เอ่อคนประชากรนะคะที่เป็นผู้สูงอายุเยอะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีประชากรอายุยืนไปจนถึงร้อยปีได้หรืออายุยืนมากๆอ่ะก็มีการศึกษาหรือว่าเข้าไปสำรวจเยอะจะมีหนังสือเรื่องนี้ด้วยเนาะว่าเอ๊ะแล้ว กลุ่มคนที่อยู่พื้นที่นี้เขาทำยังไงเขาถึงมีชีวิตได้ยืนนานยืนยาวนานอ่ะแล้วก็แข็งแรงด้วย
อืม
อ่าพอเข้าไปศึกษา มาแล้วจริงๆ ก็จะพบว่ามันคือวิถีชีวิตเนี่ยแหละค่ะที่มันต่างจากคนสังคมเมืองหรือว่าประชากรส่วนใหญ่บนโลก
อืม
เอ่อ มันคล้ายๆกับที่หมอพูด หก พฤติกรรมเมื่อสักครู่เนาะ แต่อาจจะมีคำที่ต่างกันนิดนึงเฉยๆ แต่หลักๆก็คือ หก พฤติกรรมเมื่อกี้
อืม
หนึ่งในนั้นก็คือการทานอาหาร แล้วก็มันจะมีอีกคำหนึ่งของ Blue Zone คือเขาจะทานอาหารอิ่มประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คือไม่อิ่มจนเกินไป
อืม ครับ
เอาแค่พอดิบพอดี หมอบอกว่าสรุปคือมันไม่ได้ห้ามอะไรไปเลย แต่คือ balance เนาะ เอาอยู่ตรงกลางนะ ดีที่สุดประมาณนี้ค่ะ ส่วนเรื่องอื่นก็จะเป็นเรื่องความเครียด เขาก็จะมีวิธีการ เอ่อ จัดการความรู้สึกตัวตนตัวเองให้รู้ว่าตอนนี้รู้สึกนึกคิดอย่างไร รู้วิธีการคล้ายๆทำสมาธิของเราอะประมาณนี้ค่ะ
อ่า อือ ถ้ามัว มองในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนน่ะครับอาจารย์ อย่างน้อย ๆ เราต้องนอย นอนให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ถูกไหมครับอาจารย์ แต่ในปัจจุบันน่ะครับ มันมีสิ่งที่มารบกวนการ การนอนหลับพักผ่อนของเรา ก็คือหน้าจอ หรือการใช้ เอ่อ Social Media ก่อนนอนน่ะครับอาจารย์
อืม
ส่งผลกระทบยังไงได้บ้างครับ ใน ในส่วนของเรื่องการนอน รวมถึงพฤติกรรมสุขภาพที่เปลี่ยนไปอะครับอาจารย์
ค่ะ อืม การนอนเนี่ย คือหนึ่งประเด็นที่หลายคนประสบปัญหาตอนนี้ คือไม่ใช่แค่ชั่วโมงระยะเวลาการนอนด้วยนะคะคุณภพ มันคือประสิทธิภาพในการนอนเราลดลง แล้วการที่เราเหมือนไถมือถือ <chuckles> มันต้องใช้ว่าไถมือถือ
ครับ
ดูไปเรื่อยๆ เอ่อ มันส่งผลกับประสิทธิภาพการนอน โดยเฉพาะในด้านทางเรื่องหนึ่งก็คือหลับยากขึ้น เพราะว่าสมมติว่าเราเปิดแล้วเจออะไรตื่นเต้นอย่างเงี้ยค่ะ ตื่นเต้นปุ๊บ โอ้โห สมองทำงานแล้วเริ่มคิดตามแล้ว อ่ะ หัวแล่นไปเลย หลับไม่ลง อันนี้ที่หนึ่ง ถัดไปก็คือพอเรายังตื่นเยอะ สมองเรายังทำงาน พอนอนไปจริงๆแล้วมันหลับไม่สนิทค่ะ หลับไม่ลึก อ่ะ ก็จะส่งผลต่ออีก ทีนี้พอนอนหลับไม่ดีตื่นเช้ามาก็ไม่สดใส ไปทำงานเราอาจจะประสิทธิภาพลดลง ก็เครียดอีกค่ะ
อืมใช่ครับ
คือมันมันกลายเป็นว่าถ้าเราแค่เริ่มนอนไม่ดีแล้วทำให้ตื่นเช้ามามันไม่สดใส มันคือจุดเริ่มต้นที่ไม่ดีเลย เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเราไปลดการใช้โทรศัพท์มือถือหรืออื่นๆเลยนะ ไม่ต้องโทรศัพท์มือถือก็ได้แบบอาจจะเป็นโทรทัศน์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนนอนสักชั่วโมงนึงก็ยังดี ลดลงหยุดให้อยู่กับตัวเอง อาจจะเป็นการลดความคิดที่อยู่วนในหัวด้วยการเขียนก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ช่วยลดความเครียดเนาะ เขียนออกมาให้หมด แล้วก็ไม่ต้องรับอะไรเข้ามาคิดเพิ่มอะเนาะ <chuckles> เสร็จแล้วก็เข้านอน อ่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีทำให้เราได้นอนดีขึ้น แล้วก็เวลาเรานอนดีอะค่ะ อ่า เราชอบท่องกันว่าถ้านอนหลับพักผ่อนดีก็จะทำให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง
อืม ใช่ครับ
อ่า ซึ่งมันจริงค่ะ มันส่งผลถึงการลดการอักเสบในร่างกาย แล้วก็รวมถึงทำให้ภูมิคุ้มกันของเราดีขึ้นด้วย เหมือนมันเป็นช่วงเวลาการ healing ของเราอะเนาะ ที่เราไม่ต้องแบบไปคิดไปทำอะไรเยอะ ไม่ต้องไปเจอสารมลพิษอะไร คือเวลาเรานอนมันควรจะได้พักเต็มที่ อ่า พอเรานอนเต็มที่ก็ทำให้ควบคุมความดันโลหิตดีค่ะ ฮอร์โมนก็จะ balance อ่ะ คือมันจะมีช่วงเวลาอยู่แล้ว ช่วงนี้ฮอร์โมนไหนจะต้องทำงานอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไปตามนาฬิกาชีวิตที่ควรจะเป็น
อืมครับ
อ่ะ ร่างกายจะเข้าสู่สมดุล สรุปคือการนอนต้องดี เราถึงจะมีเป็นหนึ่งในประเด็นที่สำคัญ เราถึงจะมีวิถีชีวิตที่ดีได้
อีกหนึ่งประเด็นนะครับอาจารย์ ก็คือการหลีกเลี่ยงสิ่งเสพติดครับอาจารย์ ส่วนเนี้ยผมอยากให้อธิบาย อ่า ถึงส่วนนี้หน่อยครับอาจารย์ว่ายังไงบ้างครับ
สิ่งเสพติด หมอขอไม่พูดถึงประเด็นโซเชียลมีเดีย เสพติดโซเชียลมีเดีย เพราะคิดว่าคุณภพน่าจะต้องมีอีก session หนึ่งที่คุยยาวๆแต่ว่านั่นคือหนึ่งสิ่งเสพติดนะคะ
อืม
อืม
ครับ
แต่ว่าสิ่งเสพติดที่วันนี้เราน่าจะพูดกันก่อนก็คงเป็นเรื่องบุหรี่ แอลกอฮอล์เนาะ แล้วก็ เอ่อ นอกจากบุหรี่แอลกอฮอล์คงเป็นแตะไม่ได้เพราะไม่แตะไม่ได้ต้องขออภัยไม่แตะไม่ได้ก็คือเรื่องของ เอ่อ ยาที่ไม่เหมาะสม อ่าคือหมายถึงว่าซื้อยาหรือเอายาสมุนไพรอาหารทุกอย่างเลย
อืมครับ
เอามาใช้อย่างไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะจนเสพติดมันเข้าไป
อืม ครับ
แล้วก็ต้องเพิ่มปริมาณเรื่อยๆ โดยที่สารนั้นอาจจะไม่ถูกบรรจุหรือระบุทางกฎหมายว่าเป็นยาเสพติดก็ได้ อ่า เช่นยานอนหลับอย่างเงี้ย
อืมครับ
ใช้จนติดเอง หรือว่า อ่า บางคนทานยากลุ่มอื่นเพื่อช่วยในการนอนหลับและคลายเครียด แล้วก็ใช้ปริมาณเยอะขึ้นเยอะขึ้น อันนี้ก็ส่งผลเสียเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตรงกับโรคจริงๆ แล้วก็ได้ผลข้างเคียง อันนี้ก็เป็นหนึ่งอัน ส่วนบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้าด้วย อ่ะ อันเนี้ยเป็นสาร คือในบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้ามันมีสารอื่นๆนอกจากนิโคตินด้วย มันคือมีสารโลหะหนักอย่างอื่นอีก แล้วก็สารพิษอื่นที่ในบุหรี่ไฟฟ้าบางทีเราตอบไม่ได้เลยว่าตัวที่เราซื้อมามีสารอะไรที่ไม่ดีอยู่บ้างนะคะ
อืมครับ
ปริมาณเท่าไหร่อีก อ่ะ นี่ส่งผลกับปัญหาทางโรคปอด การคุมความดัน แล้วก็หมอพูดซ้ำอีกแล้วการอักเสบในร่างกาย คือมันไม่ดี อ่ะ ถ้าเลี่ยงได้ลดได้อะดี แล้วก็ถ้าเราบอกว่าเราใช้เพราะต้องการลดความเครียด คงต้องวนกลับไปใหม่อันเมื่อกี้ก็คืองั้นเราควรมาหามากกว่าไหม คือไปแก้ที่ต้นเหตุค่ะ
อืม
ว่าถ้าเราใช้สารเสพติดพวกนี้เพื่อลดความเครียด งั้นเราไปจัดการที่ความเครียดเลยจะดีกว่าไหม อ่ะ หรือว่าเราบอกว่าเราดื่มแอลกอฮอล์เพื่อช่วยให้ไม่เครียดแล้วก็นอนหลับด้วย งั้นเราไปปรับใหม่ คือไปจัดการวิธีการนอนที่ดีดีกว่าไหม เช่น ไปลด อ่า โทรศัพท์ อ่า โทรโซเชียลมีเดียก่อนนอน อย่างเงี้ยนะคะ ลดเรื่องเครียดก่อนนอน แล้วก็ไปปรับสุขลักษณะการนอนใหม่ อย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็น่าจะแก้ตรงจุดกว่า แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือไม่เสียเงินด้วยค่ะ
ใช่ครับอาจารย์ อ่า ในอีกมุมหนึ่ง อีกข้อหนึ่งนะครับอาจารย์ ก็คือเรื่องการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในสังคมนะครับอาจารย์ คงอาจจะรวมถึงการเข้ากิจกรรมต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็นชมรมหรือ อ่า อะไรก็ตามที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นนะครับอาจารย์ อาจารย์พอจะอธิบายเพิ่มเติมอีกได้ไหมครับว่า การสร้างสัมพันธภาพที่ดีในสังคมนะครับ อ่า ส่งผลกระทบยังไงได้บ้างครับ สามารถส่งผลดียังไงได้บ้างดีกว่าครับอาจารย์ ต่อ ต่อเราหรือทุก ๆ คนน่ะครับที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลอื่นครับอาจารย์
อืม ความสัมพันธ์ที่ดี มันทำให้เราอบอุ่นใจค่ะ คือ แต่ว่าพูดอย่างงี้ก็ดูลอย ๆ เนาะ คือมันอบอุ่นใจอะจริงอันที่ หนึ่ง เอ่อ แต่อีกอันที่สำคัญก็คือมัน มันก็มีการศึกษาแล้วจริง ๆ ค่ะว่า มันไม่ได้แค่อบอุ่นใจแบบปลอม แบบคิดเอาเองว่าอบอุ่นใจอะ คือมันส่งผลทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่น พอเราความสัมพันธ์ดี อะ เรามีเรื่องเครียด เรื่องกังวล เรามีเพื่อนที่ดี หรือว่าคนในครอบครัวที่ดีที่พูดคุยกันได้ พอเราได้ระบายหรือบอกสิ่งที่เรากังวล ได้พูดคุยกับคนที่ไว้ใจ อย่างเงี้ยค่ะ ร่างกายเราความเครียดลดลง การอักเสบลดลง เราก็ปรับฮอร์โมนสมดุลมากขึ้น อะ บางครั้งเวลาพูดคุยปุ๊บมีการโอบกอดอีก
อืม
อา ฮอร์โมนออกซิโตซินหลั่ง รู้สึกแบบ เอ่อ เรามีคนอยู่ด้วยนะ รู้สึกสบายใจ ร่างกายไม่เครียดแล้ว ทีเนี้ย อันนี้คือก็เลยทำให้ระบบของ ระ ระบบทุกอย่างของร่างกายเข้าสู่สมดุลใหม่ แล้วก็สุขภาพใจดีขึ้น สมองดีขึ้น ปลอดโปร่งทำงานต่อได้ อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วความสัมพันธ์ก็เลยเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราต้องดูแล เออ ไม่ใช่แค่กาย ไม่ใช่แค่กายอย่างเดียว ไม่ใช่กินดี ออกกำลังกายดี แต่ว่าความสัมพันธ์ต้องดีด้วย อันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างกันเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งวิธีการที่หมอพูดเมื่อกี้ คือทำกับตัวเองได้ด้วย ที่หมอบอกว่าเขียนอย่างเงี้ยค่ะ มันคือการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง เช่น เดี๋ยวนี้จะเริ่มมีการพูดว่าเขียนสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณตอนเย็น อา หรือว่าบางคนก็จะเป็นตื่นเช้ามาเขียนว่าเรารู้สึกขอบคุณอะไร คิดว่าวันนี้เราอยากจะมีเป้าหมายทำอะไร
อืมครับ
อา มัน มันคือมีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง รู้จักตัวเองมากขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็เป็นอีกอันนึงที่ต้องทำ ที่เมื่อกี้คุณภพบอกว่าเราต้องออกไปทำงานอาสาไปทำงานเจอผู้คนสำคัญไหม มันก็สำคัญ แต่ว่าไม่ได้เป็นแค่จุดเดียวของการสร้างความสัมพันธ์ค่ะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีมันคือตัวเอง คนรอบข้างในเพื่อนฝูงครอบครัว แล้วก็ค่อยไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนไกลตัวออกไปในชุมชนในสังคม เพราะฉะนั้นงานอาสาหรือเข้าไปทำกิจกรรมชุมชนเป็นส่วนหนึ่ง แต่อย่าลืมว่าต้องกลับมาดูแลคนรอบข้างด้วย คือบางคน เอ่อ ที่เป็น introvert หน่อยเนาะ ไม่ได้อยากแบบไปพบคนแปลกหน้าไม่รู้จักภายนอกเยอะๆ เราก็ไม่ใช่ว่าจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ ก็กลับมาสร้างในครอบครัว อ่ะเวลาน้อยอาจจะแค่จัดสรรเวลาว่าโอเคเราเลือกแล้วนะว่าวันนี้จะกี่ชั่วโมงแล้วหรือว่าบางคนแค่แบบครึ่งชั่วโมงยังได้เลยได้มีเวลาโทรศัพท์คุยกันหรือว่าจัดว่ามื้อเย็นเราจะทานข้าวด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะสักแป๊บนึงอ่าจัดเวลามานิดเดียวเองมันไม่ได้กวนเวลาเท่าไหร่เอาเวลาโซเชียลมีเดียตัวเองออกมา <laughs> ก็มานั่งคุยกันเจอหน้าอย่างเงี้ยก็ยังได้เลยอืมเท่านี้ค่ะ
ผมอยากให้อาจารย์นะครับช่วยแนะนำหรือส่งข้อความที่ถึงคุณผู้ชมครับว่าสำหรับคนเจนใหม่อะไรบ้างที่ควรเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยครับอาจารย์
อืม เพราะว่า พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วใครท่านผู้ฟังคนไหนที่ฟังมาถึงท่านท่อนนี้เนาะจะรู้สึกว่าโหมันมีอะไรที่ต้องปรับหลายอย่างเหลือเกินหกอย่างที่พูดแต่ทุกอันมันมีรายละเอียด
ครับ
ขนาดเราพูดกันแค่คร่าวๆใช่ไหม เออเราเหมาะแค่ว่าขอเริ่มจากง่ายๆก็ได้ค่ะจริงมันไม่ต้องแบบโหเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเนาะเราเริ่มทีละนิดๆเช่นโอเควันนี้ตัดสินใจละ กลับไปจะขอ เดินหลังจากเลิกงานสักสิบนาที แบบว่าหรือไม่ก็บอกว่าแทนที่จะแบบบางคนบอกมีรถรางที่ทำงานใช่ไหมแทนที่จะนั่งรถไปถึงที่จอดอย่างเงี้ยเราจะเดินเอาแค่นี้เลยก็ได้เริ่มอันที่หนึ่งแล้วเราจะทำแบบเนี้ย ต่อไปเรื่อยๆอ่าหรือบางคนจะบอกว่างั้นต่อไป นี่หมอใช้กับตัวเองก็คืออาหารทุกมื้อหมอจะเพิ่มผักเข้าไปทุกมื้อเลย ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนแต่เราจะมีผักทุกมื้ออันนี้คือจุดเริ่มต้น เอาแค่ว่าได้เริ่มแค่สักอย่างหนึ่งวันนี้หลังจากที่เราพูดคุยกัน หมอว่าก็ดีแล้วค่ะ อืมไม่ต้องยิ่งใหญ่ค่อยๆ
อย่างที่อาจารย์ฟางข้าวได้มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้เนาะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆที่อยากให้ทุกคนนะครับลองนำไปปรับใช้ดูมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่อาจจะลองให้ลองปรับทีละนิดในวันละนิดแล้วค่อยๆเพิ่มจำนวนขึ้นไปก็สามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีได้วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ในการ Check Up Podcast นะครับอาจารย์
ยินดีมากเลยค่ะก็อย่าลืมนะคะว่าสิ่งเล็กๆที่เราทำในแต่ละวันสุดท้ายแล้วจะสะสมเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตหมายถึงว่าสิ่งเล็กๆที่เราค่อยๆปรับในชีวิตประจำวันอาจจะดูเหมือนไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงหรือดูมีค่ามากเท่าไหร่แต่จริงๆพอเราบวกกับความสม่ำเสมอแล้วก็เป้าหมายที่ชัดเจนก็คือสุขภาพที่ดีสุดท้ายแล้วก็จะเกิดผลดีในระยะยาวค่ะ ก็ขอฝากไว้อีกอย่างหนึ่งค่ะว่า อย่าลืมว่าต้องให้เวลากับตัวเองแล้วก็คนที่คุณรักด้วยเพื่อให้เรามีสุขภาพร่างกายที่ดีสุขภาพใจที่ดีแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ
วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมและรับฟังรายการ Check-Up Podcast แล้วครั้งหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ